Forgive me, yeah?
เดี๋ยว if you do one time I never forgive you I never forgiven you okay
Okay.
You say something.
Yeah.
พูด
I want to be best friends, but I don't want to do that anymore. I want to have friends some more.
อืม You what you said you said can you forgive me?
Yeah, I want some friends. And can you ever give me? Like, I, yeah, I love you.
งั้นหนูพูดดีๆ พูดว่าเพราะ พูดสิ พูด mama forgiven me forgive me forgiven me อ่ะพูดใหม่สิ
Yeah.
อ่ะพูดสิ พูดตอนนี้เลย
Can I, can I forgive me? Can I,
อืม
can I have forgive you?
แล้วขอโทษป้าป้านานาไหม
Toto Baba na Toto Mama Papa Tyson.
อืมที่หนู ที่หนูทำอะไร อืม เพราะว่าหนูไม่รู้เรื่องหรอก
มัน
หนูเห็นเพื่อนๆ แล้วก็ญาติอ่า
มาม่า ทำไมไทย
แล้วก็เวลาคนรักกันเขาจะพูดแบบว่ารักกันแบบภาษาผู้ใหญ่หนูก็ทำตามอ่ะ
มาม่ามาม่า มาม่าทำไมไทยสันสนิกับคุณโนนะคุณโนฟูด
อืม อ่าอ่าหนูพูดก่อนว่าขอโทษเลยอภัยให้หนูอ่ะ พูดใหม่อีกทีที่
โทษโทษ
หนูพูดภาษาอังกฤษพูดเป็นไง forgive อะไร
I F K L forgive me.
อืม หนูขอโทษ ยกมือสวัสดี ยกมือขอโทษก่อนทำไงยกมือขอโทษ
สวัสดีค่ะ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
หนูจะไม่ทำ
หนูไม่ทำไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ทำอีกแล้วค่ะ หนูกลัวแม่
หนูกลัวแม่
มันไม่ดี
มาม่าดี
สิ่งที่หนูทำไป
สิ่งที่ไปไป
หนูไม่เข้าใจหรอกค่ะ
หนูไม่แค่จะ
มันคืออะไร
มาเข้าอะไร
หนูขอโทษ
หนูขอโทษ
forgive me mama
Forgive me, mommy.
อ่ะพูด again พูดอีกที
Okay.
อืมพูดอีกทีสิ
You forgive me, mommy.
โอเค I forgiven you โอเคอืมอืมบอกป้าปานาด้วย หนูขอโทษค่ะ โอเค พูดทีค่ะ หนูขอโทษค่ะ อืม
ทำไมอ่ะ
นั่งนั่งเล่นอยูนนั่งเล่นอยู่หมองพุ่นเจ้าของผู้เดียวยางมาหาแม่ ให้คอยเป็นอีหยังแม่ค่ะ มามา Can you forgive me อืมนางเบาพี่น้องให้คอยเป็นอีหยังแม่แม่ ลูกอืม
Can, can you forgive me, Daddy and Mommy, Tyson?
อืมโอเคค่ะ
Of course,
of of course
of course, Mommy forgive.
of course โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บค่ะ
Bye bye. I so sorry I want to be your best friend, so bye bye. I want to be superstar, so bye bye.
อืม